สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ว่าดวงชะตานะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยนะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะปรากฏไพ่คนฉุกแขวนนะในช่วงปีหน้านะคะ ไพ่ปีนี้ถ้าปรากฏขึ้นในช่วงปีไหนก็อาจจะเป็นปีที่เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็เคลื่อนไหวยากนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดบางอย่างเข้ามาให้เราต้องแก้ไขหรือเราต้องเป็นปีที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือปัญหาติดขัดหลายๆอย่างที่เข้ามาก็ยังต้องใช้ความอดทนนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไปก่อนนะคะ แต่นะคะถ้าเรามองนะคะในเรื่องของไพ่คนฉุกแขวนถึงมันจะเป็นไพ่ที่เรารู้สึกว่าเป็นปีที่เหนื่อยแล้วก็ปรับเปลี่ยนยากนะคะ แต่นะคะไพ่ใบนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รักองค์กรนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของงานหรือองค์กรของตัวเองนะคะเป็นคนที่เหมือนกับอดทนมากๆอ่ะนะคะแล้วก็อาจจะถูกมองข้ามในหลายๆอย่างด้วยไม่ค่อยมีใครเห็นความสำคัญไม่ค่อยมีคนให้การสนับสนุนเท่าไหร่คือเป็นคนที่เติบโตยากสักนิดหนึ่งอ่ะไพ่คนฉุกแขวนเป็นคนที่มีโครงการเยอะแยะมากมายแต่ขาดคนอุปถัมภ์หรือสนับสนุนนั่นเองนะคะฉะนั้นเมื่อไพ่ใบนี้นะคะเข้ามาอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็อาจจะมีโครงการบางอย่างแต่ยังไม่สำเร็จหรือยังขาดแรงสนับสนุนอยู่นะรวมถึงคนไหนที่มีความรู้สึกว่าอ่ะปรากฏไพ่เทมเพลนแหละอ่ะเป็นปีที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะเป็นปีที่จะมีเรื่องของโอกาสต่างๆที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะยังไม่เกิดประโยชน์ในช่วงปีหน้าคนที่เกิดนะคะราศีธนูเองอาจจะต้องนะคะใช้ความสามารถของตัวเองนะคะแล้วก็รอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในช่วงปีหน้าด้วยนะคะถือว่ายังเกิดโอกาสนะแล้วยังมีในเรื่องของการทำงานที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะแต่มันอาจจะมีเรื่องของสัญญาข้อตกลงนะคะหรือความล่าช้าการสื่อสารนะคะหรือการปรับเปลี่ยนที่ยังไม่ลงตัวบ้างนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาติดติดขัดขัดบ้างแหละแต่พอทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแก้ไขไปได้นะคะก็จะทำให้เรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามาเคลื่อนไหวแล้วก็ส่งผลด้านดีแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันนิดนึงนะคะถือว่ายังให้การช่วยเหลือกันในเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่แต่ให้รอบคอบเรื่องของความคิดหรือความไม่เข้าใจกันถามว่า ปีหน้ามีศัตรูไหมมีศัตรูนะมีคนพยายามจ้องจับผิดหรือพยายามจะแทรกแซงเรื่องของการทำงานอยู่นะคะแต่คนที่เกิดนะคะราศีธนูจะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะแต่ก็ให้รอบคอบเรื่องของปัญหากับหัวหน้าปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะในช่วงปีหน้านะคะเท่านั้นเองนะคะในตำแหน่งของ ญาติพี่น้องนี่ถือว่ายังดีนะ ตำแหน่งคู่ครองคนรักก็อาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วย ซึ่งก็ยังส่งผลดีนะคะ ตำแหน่งของบุตรหลานบริวารลูกน้อง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี บางคนมีการตั้งครรภ์นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของบุตรหลานบริวาร ซึ่งอาจจะนำข่าวดีหรือการเริ่มต้นมาให้ในช่วงปีหน้า หรือเข้ามาส่งเสริมดวงชะตา หรือการเริ่มต้นธุรกิจด้วยกันนะคะ ก็ยังเกิดโอกาสอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่ายังเข้ามาสร้างความกระตือรือร้นในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ แต่ให้รอบคอบเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของผลประโยชน์นิดนึงในช่วงปีหน้าให้ตรวจสอบให้ดีแล้วกันนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ แล้วก็ยังมีผลประโยชน์ที่ลงตัวด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่าการทำงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีไพ่การทำงานออกมาถึง สาม ใบเลยนะคะ ก็มีไพ่หกไม้ คือการทำงานหรือผลงานต้องใช้เวลาความสำเร็จนะคะ ก็จะเกิดขึ้น อัศวินไม้เรื่องของการเดินทาง การเคลื่อนไหวในเรื่องของธุรกิจการงานข่าวทางไกลจะเกิดขึ้น สี่ไม้ธุรกิจที่มีความมั่นคง ธุรกิจขนาดย่อมนะคะ หรือมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทำงานจะมีการทำงานที่ยังเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีธนูอยู่ สิ่งที่อาจจะต้องรอบคอบในช่วงปีหน้าในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ก็สิ่งที่เตือนไปนั่นแหละนะคะ ให้รอบคอบในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ แล้วคนไหนที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนงาน มันยังปรับเปลี่ยนไม่ค่อยได้นะคะ หรือการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นอาจจะยังไม่ลงตัว ฉะนั้นยังต้องรอดูสถานการณ์ในช่วงปีหน้าไปก่อนนะคะ คนไหนที่มีสัญญา มีการพูดคุย มีข้อตกลงบางอย่าง อาจจะติดติดขัดขัดบ้างนะคะ แต่จะส่งผลด้านดีในอนาคต คนที่เกิดราศีธนูอาจจะต้องลงไปจัดการหรือแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะ รวมถึงยังต้องกลับไปพูดคุยเจรจาการทำงานด้วยตัวเองนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังเห็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่เก่าปรากฏขึ้นด้วย ถ้าถามว่า ปีหน้าจะเปลี่ยนงานได้ไหมนะ ถือว่าการปรับเปลี่ยนยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนช่วงต้นปีนะ ไปเปลี่ยนช่วงนะคะ เดือนมีนาคมไปแหละ หรือช่วงครึ่งปีหลังไปอ่ะ จะส่งผลดีมากที่สุด แต่ถ้าคนไหนมีความรู้สึกว่านะคะ ยังไม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ อยู่ที่เก่าไปก่อนนะคะ อยู่ที่เก่าก็อาจจะดูเหมือนว่าเราจะก้าวหน้าช้าแต่นะคะ จะมีเรื่องของโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนนะคะอ่า ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าคนที่เกิดนะคะ อ่า ราศีธนูเองเนี่ยนะคะ ก็มีไพ่สี่เหรียญนะ คือ สี่เหรียญเกิดขึ้นในช่วงปีไหนเนี่ยมันเหนื่อยนะในเรื่องของการเงินนะ มันเป็นการเงินที่แบบ เราก็ไม่อยากที่จะลงทุนอะไรอะนะคะ แล้วก็การเงินมันยังน้อย หรือว่าธุรกิจที่เราลงทุนไปเนี่ย เงินมันยังตัวเลขไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหวดีเท่าไหร่ คือไม่ได้มีปัญหานะ แต่เงินมันนิ่งอะนะคะ แต่ก็มองว่านะคะ การเงินหรือรายได้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการลงทุนหรือการเก็บเงินระยะยาวมาก่อนแล้ว หรืออาจจะมีเรื่องของการเก็บเงินซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างก็ได้ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ด้วยตัวเลขหรือการเงินเนี่ยนะก็ยังเป็นปีที่ยังต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ หรือยังต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินหรือการลงทุนสักนิดนึงนะคะ จะทำให้เรื่องของรายได้นี่ยังเกิดโอกาสอยู่นะ สี่เหรียญปรากฏขึ้นในปีไหนเราก็ต้องรู้จักที่จะเก็บเงินน่ะหรือบริหารการลงทุนให้ดี หรือถ้ายังไม่พร้อมเรื่องของการลงทุนก็อย่าเพิ่งรีบลงทุน เพราะว่าเราก็ยังมีอิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนด้วยนะคะ ก็หมายความว่าการเคลื่อนไหวด้านการเงินปริมาณมากๆนี่ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราอยากลงทุน ก็ลงทุนเป็นเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงน้อยอ่ะลงทุนระยะยาว เปลี่ยนเงินสดให้เป็นอสังหาริมทรัพย์นะ หรือว่าเป็นเรื่องของการเก็บเงินระยะยาวแบบนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเกิดประโยชน์นะคะ หรือว่าคนไหนที่มีความคิดที่อยากลงทุนทำธุรกิจล่ะทำได้ไหมทำได้ แต่ลงทุนน้อยๆนะ อย่าลงทุนเยอะนะคะ จะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินเนี่ยนะคะ จะไม่ติดขัดนะหรือเราก็ยังมีการควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ มองว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยนะปรากฏขึ้นในช่วงปีหน้าก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์แหละอาจจะพบรักนะคะกับ การเดินทางนะคะหรือพบรักต่างถิ่นแดนไกลนะหรือคนต่างชาติต่างจังหวัดแหละเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่ถือว่าความสัมพันธ์สำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะรวมถึงนะคะคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาด้วยแล้วคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ผ่านการมีคู่นะคะมาก่อนนะคะอาจจะเข้ามาพัวพันด้วยแต่คนโสดอาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงเพราะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะมีปัญหารักแทรกซ้อนหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วอันนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะไพ่ราชินีพระจันทร์หรือไพ่ปีศาจเนี่ยเข้ามาสถิตอยู่ในช่วงปีหน้าคนโสดเองอ่ะต้องรอบคอบนะคะตรวจสอบสักนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือยังมีครอบครัวหรือยังนะคะเราจะได้สบายใจนะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะหรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแต่ความรักก็ต้องปรับเหมือนกันเพราะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของมือที่สามนะคะหรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวนะฉะนั้น ก็ต้องพยายามนะคะพูดคุยกันแหละนะคะหรือบางคู่ก็ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามหรอกแต่ว่าอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนานๆกลับมาหากันทีแบบนี้อันนี้ต้องรอบคอบด้วยแต่ยังไงก็ต้องเตือนแหละนะคะการเตือนกันนี่ไม่ใช่หมายความว่าต้องไปทะเลาะกันนะมันเป็นเรื่องของแบบ ข้อมูลอะนะหรือรายละเอียดที่เราส่งต่อให้กันเราก็รับฟังแล้วอะมันมีโอกาสนะที่จะมีความห่างกันแล้วก็มีเรื่องของปัญหารักแทรกซ้อนไม่ใช่จะไปต่อว่าอีกฝั่งหนึ่งเราต้องตรวจสอบตัวเราเองด้วยนะคะว่าตัวเรานี่มีหรือเปล่านะคะถ้าเราไม่มีนะคะก็หมายความว่าตัวเราเองทำหน้าที่ได้เต็มที่หรือเปล่าเราให้เวลากันเยอะไหมนะคะเราให้ความสำคัญในเรื่องของอะไร นะคะ การเงินก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ แต่ความรักก็เป็นสิ่งที่เราต้องการด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ทุกอย่าง balance นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยนะคะ ก็ต้องหาเวลาใกล้กันแหละ แล้วก็ปรับความคิดกันให้เยอะๆนะคะ เพราะไพ่ราชินีพระจันทร์หรือไพ่ปีศาจอย่างที่พูดไปแล้ว เมื่อปรากฏขึ้นในตำแหน่งเดือนไหนพร้อมกัน หมายความว่าจะมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้น ซึ่งต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะต้องระมัดระวังนะ คนฉุกแขวนเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งของปีหน้าเลยนะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วโรคประจำตัวนะคะโรคที่มาจากกรรมพันธุ์แบบนี้นะคะ รวมถึงนะคะเบาหวานความดันหัวใจนะคะโรคมะเร็งนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของลำไส้ริดสีดวงนะคะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ รวมถึงนะคะเรื่องของอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ บางคนมีอาการปวดขาปวดเข่านะคะ หรือเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นอ่ะอันนี้ต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็ต่อมไทรอยด์นี่ต้องระมัดระวังด้วยนะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะ รวมถึงนะคะปัญหาสุขภาพนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวในร่างกายนะเรื่องของน้ำเหลืองต่างๆนะคะเรื่องของระบบขับถ่ายต่างๆ นี้ต้องรอบคอบต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะในช่วงปีหน้าไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเองอย่างเดียวนะสุขภาพของผู้ใหญ่ใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้ออาจจะเข้ามาบางคนมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะคนไหนที่มีความคิดที่จะไปทำศัลยกรรมเสริมความงามก็ต้องตรวจสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะจะทำให้เรื่องของผลตอบรับหรือความสวยงามเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถูกใจด้วยนะคะอ่ะ นะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเดือนไหนนะเป็นเดือนที่ดีแล้วก็เดือนไหนที่ต้องรอบคอบสักนิดนึงอะนะคะมองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานของคนที่เกิดราศีธนูนี่เข้ามาตั้งแต่ต้นปีละคือเดือนมกราคมถึงอาจจะติดติดขัดขัดบ้างหรือมีการปรับเปลี่ยนบ้างแต่ว่ายังส่งผลดีกับเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่นะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องรอบคอบนะการทำงานอาจจะต้องมีเรื่องของการแบบกลับไปแก้ไขนะคะหรือว่ามีปัญหาการทำงานเกิดขึ้นถูกแทรกแซงบ้างนะคะหรือว่าการทำงานเคลื่อนไหวในทิศทางที่ไม่ค่อยดีแหละแล้วก็ยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้านะบริวารหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นผู้หญิงอะนะคะอาจจะเข้ามากระทบในเรื่องของการทำงานแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญานะคะหรือเรื่องของรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะซึ่งยังต้องระมัดระวังอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ร้อนเนี่ยต้องระมัดระวังนะไม่งั้นจะทำให้เรื่องของงานได้รับผลกระทบได้นะคะพอเข้าไปสู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะธุรกิจการงานถือว่าจะเริ่มเคลื่อนไหวละนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวทางไกลหรือมีเรื่องของสัญญาบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของสัญญานะคะอาจจะมีเรื่องของความคลาดเคลื่อนนะคะหรือความล่าช้านะคะหรือมีการผิดสัญญานะคะเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะคะแต่ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะ พอเข้าสู่ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่จะส่งผลในเรื่องของการทำงานนะคะ โดยเฉพาะการร่วมหุ้นลงทุนน่ะหรือว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคุณสุภาพสตรีนะคะอาจจะเข้ามาด้วย แต่ก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เข้ามาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะคะในเรื่องของงานหรือธุรกิจในช่วงเมษายนให้รอบคอบ เรื่องเอกสารเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีนะคะ พอเข้าสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ธุรกิจการงานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จในระดับขั้นต้นนะปรากฏขึ้นด้วยนะคะ พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนปุ๊บก็เป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีธนูอาจจะค่อนข้างกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวในเรื่องของธุรกิจค่อนข้างมาก บางคนนะคะอาจจะลงไปจัดการในเรื่องของงานด้วยตัวเอง หรืออาจจะมีตัวกลางตัวแทนนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ซึ่งเกิดโอกาสอะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นนายหน้า อันนี้ก็มองว่าส่งผลดี หรือคนที่เป็นช่างเป็นวิศวะ หรือคนที่ทำงานทุกอย่างเลย ก็จะเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ หรือมีเรื่องของการกลับมานะคะ พูดคุยกันหรือมีลูกค้าเก่าๆกลับมานะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะ จะส่งผลดีนะคะ พอเข้าสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็สิงหาคมเนี่ยนะคะ ก็มองว่าเป็นเดือนที่การทำงานจะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ พอเข้าสู่ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ตุลาคมนะคะ ก็ถือว่าจะมีข่าวดีอะในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นใหม่ๆ หรือบุตรหลานบริวารนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจ จะมีเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆ หรือมีข่าวทางไกล มีคนมาเยือนด้วย บางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องบ้านเรื่องที่นะเกิดขึ้นด้วยนะ ซึ่งก็ส่งผลในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ บางคนทำแบบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือปรับปรุงบ้านให้เป็นร้านค้าเป็นโฮมสเตย์แบบนี้ก็อาจจะมีคนมาติดต่อนะคะ ขอเช่านะ จัดงานเลี้ยงจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดรายได้ แล้วก็ทำให้เรื่องของธุรกิจการงานเคลื่อนไหว แล้วเกิดสภาพคล่องนะคะ ในช่วงเดือนนะคะ พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ สองเดือนท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเป็น สอง เดือนนะคะ ที่ต้องสู้ ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆ แล้วก็ต้องกลับไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะเจอคนเก่าๆ หรือว่าเจอลูกค้าเก่าๆนะ กลับมาให้การช่วยเหลือกัน ซึ่งก็จะส่งผลในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ที่ดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ คือขยันหรือสู้อ่ะ มันก็จะเกิดความสำเร็จ รวมถึงนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม สองเดือนท้ายปีถือว่าเหนื่อยนะ แต่เหนื่อยแล้วเกิดโอกาสหรือยังได้รับการตอบรับนะ เป็นอย่างดีอยู่นะคะ อ่ะ ก็มองว่านะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ ยังเป็นปีที่คนที่เกิดนะคะ ราศีธนูเองต้องสู้นะคะ อย่างเดียวเลยถึงจะชนะนะคะ การปรับเปลี่ยนหรือโอกาสต่างๆนะคะ ยังต้องใช้เวลานะคะ แต่ยังส่งผลในด้านดีทั้งเรื่องของการงานที่ยังมีไพ่การทำงานเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ แล้วก็งานค่อนข้างเยอะด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึง เพราะสี่เหรียญเข้ามาติดในช่วงปีหน้า ก็หมายว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินการลงทุนต้องบริหารให้ดีจัดเก็บด้วย หมายความว่าเราลงทุนส่วนนี้เราก็ต้องมีเงินเก็บเหมือนกับเราหาได้สิบอ่ะนะคะเราลงทุนไปสี่อ่ะเก็บไปหกแบบนี้นะคะหรือว่าอาจจะนะคะสลับกันก็ได้คือหาได้สิบนะคะลงทุนไปหกแล้วเก็บเข้ามาสี่แบบนี้ก็ได้มันจะต้องรู้จักใช้ด้วยรู้จักเก็บด้วยในช่วงปีหน้ามันจะเกิดโอกาสความรักก็ไม่ต้องรีบร้อนสำหรับคนโสดนะคนมีคู่ก็ปรับกันนะคะ แล้วนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะการทำงานจะเริ่มเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นปีแหละแต่ว่านะคะอาจจะติดขัดบ้างในช่วงกุมภาพันธ์นะคะพอเข้าสู่มีนาคมไปแล้วนะคะธุรกิจการงานจะเริ่มส่งผลในด้านดีละแล้วก็ทำให้คนที่เกิดราศีธนูนะคะยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะแล้วก็ยังได้รับในเรื่องของการสนับสนุนจากคนเก่าๆเข้ามาในช่วงปีนี้ด้วยนะคะอันนี้ถือว่านะคะสู้อย่างเดียวนะแล้วก็จะประสบความสำเร็จแล้วก้าวหน้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะจะแนะนำเพิ่มยังไงนะคะก็คือไพ่ยิปซีพยากรณ์ยังแนะนำเพิ่มนิดนึงว่าช่วงปีหน้าอาจจะอยากให้เพิ่มช่องทางในเรื่องของการทำธุรกิจเข้ามานะคะโดยเฉพาะช่องทางสื่อออนไลน์นะคะรวมถึงคนไหนที่มีความคิดมีไอเดียหรือมีความคิดที่จะทำธุรกิจอะไรอ่ะขอให้ลงมือทำอ่ะขอให้จริงจังนะคะจะส่งผลในด้านดีถ้าตอนนี้ยังคิดไม่ออกรับฟังคิดแล้วลองคิดซิว่าใจเราอ่ะชอบอะไรนะคือเราทำงานมาต้องนานแล้วอ่ะเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างอาจจะเป็นธุรกิจเสริมก็ได้หรือทำแบบเล่นๆไปก่อนนะลองคิดว่าเราอ่ะชอบทำอะไรนะไพ่ยิปซีบอกนะแล้วปีหน้าเริ่มเอาความชอบของเราไปทำซะนะคะมันจะทำให้เราเกิดโอกาสนะคะส่วนการเงินเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ยังบอกว่ายังเป็นปีที่คุณยังเกิดกำไรอยู่นะอาจจะมีความคิดที่อยากจะลงทุนนะคะหรือหารายได้เพิ่มด้วยซ้ำไปนะคะถือว่าจะผ่านในเรื่องของ การเงินหรือแก้ไขปัญหาการเงินไปได้และทำให้เกิดโอกาสที่ดีคนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อบ้านหรือจะซื้อรถน่ะนะคะก็ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่แต่ยังต้องวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีเขาบอกว่านะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะมีโอกาสพบรักทางไกลนะหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติหรือคนที่ทำงานเป็นช่างเป็นวิศวะหรือทำงานในเครื่องแบบนะคะอาจจะเข้ามาพัวพันด้วยอาชีพข้าราชการน่ะก็มีโอกาสจะเข้ามาพัวพันสำหรับคนโสดแต่ความสัมพันธ์ยังใช้เวลานะหรือยังต้องการที่จะต้องหาเวลาพัฒนากันไปก่อนเพราะเรื่องของระยะทางนะอาจจะมีปัญหากับการคบหากันด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาให้ปรับความสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็สร้างในเรื่องของความมั่นใจอ่ะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะให้แก่กันในช่วงปีหน้าด้วยนะคะเพราะอาจจะเป็นปีที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเลยอ่ะไพ่อัศวินไพ่รถศึกอ่ะนะคะก็คือ อาจจะแบบเดินทางทำงานไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้ชีวิตอะขาดความแบบ หวานกันบ้างหรือไม่ได้อยู่ใกล้กันอันนี้ก็ต้องไปปรับตรงส่วนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความเกรงใจกันการให้เกียรติกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงปีหน้านะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็อาจจะแนะนำนะคะว่าในช่วงปีหน้าอาจจะมีปัญหาโรคเก่าๆนะกลับเข้ามานะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาโรคที่แบบเป็นๆหายๆนะคะ รักษาไม่หายขาด เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวกลับมาอีกแบบนี้เป็นลักษณะของโรคเวรโรคกรรมนะซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลที่มาจากการกระทำฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงปีหน้าที่คนที่เกิดราศีธนูเอง อาจจะต้องปรับพฤติกรรมนะคะ ต้องรับประทานอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และฟื้นฟูร่างกายของตัวเองสร้างกุศลเยอะๆนะคะ สุขภาพร่างกายก็จะกลับมาฟื้นตัว แล้วก็มีเรื่องของร่างกายที่หายดีแน่นอนค่ะอ่านะคะ ก็ถือว่านะคะยังเป็นปีที่คนที่เกิดราศีธนูต้องสู้นะคะ แล้วก็ต้องอดทนมากๆนะคะ แล้วก็พยายามมีสติกับทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็อยากจะเตือนนิดนึงนะ ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาด้านการค้ำประกันเด็ดขาด อันนี้ลืมเตือนตอนต้น เรื่องของการค้ำประกันให้หลีกเลี่ยงเลย แล้วก็ให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของกฎหมายหรือคดีความต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ให้รอบคอบนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดติดตามปภาวรินท์ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กันด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของคลิปออกมาแต่ละเดือนเลยนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นคนราศีมังกรนะ ถึงราศีธนูนะคะ เราก็จะทำคลิปออกมาในแต่ละเดือน คนที่เกิดปีนักษัตริย์ชวด แล้วก็ปีนักษัตริย์กุลนะนะคะ ก็จะทำออกมาด้วยนะคะ ในแต่ละเดือน แล้วคนที่เกิดวันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์ถึงวันพุธกลางคืนน่ะ ก็จะมีออกมาในแต่ละเดือนด้วย แล้วก็มีการเจาะช่วงอายุต่างๆ เพื่อที่คนที่ได้รับชมรับฟังจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เพื่อที่จะนำเอาไปนะสอดแทรกนะคะ หรือนำเอาไปแบบ เป็นคู่มือในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ บางทีเราอาจจะคิดอะไรไม่ออกนะคะ พอเราได้รับชมคลิปนะคะ หรือได้รับฟังแล้วนะ เราอาจจะมีความคิดที่ใจเย็นลงนะคะ แล้วก็อาจจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ หรือตำแหน่งไหนที่ยังให้การช่วยเหลืออยู่ เราก็เข้าไปสู่ตำแหน่งนั้นนะคะ แล้วก็บางคนที่มีความคิดที่จะลงทุนก็รอเดือนที่มันคล่องตัวมากกว่านะคะ จะทำให้เกิดโอกาสนะคะที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีธนู สิ่งไหนที่ติดขัดไม่ราบรื่นในช่วงปีหน้าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และก็ทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ทำให้คนที่เกิดราศีธนูเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาอุปถัมภ์ในอนาคตแน่นอนค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ